มันเป็นสี่เหลี่ยม
ปกติมันจะยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มันเลยหลายแบบหลายทรงเขาทำกันแบบ
แล้วแพงอีกต่างหากราคาตรงนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนเลย
คืนนี้นะครับทุกท่าน เป็นคืนแรกนะในการ
อย่ามาเข้าเด้อข่อยไลข่อยข่อยถ่ายคลิปอยู่
เป็น YouTube นะฮะสองปีของสมรชาแนลที่ไม่ต้องนอนรถนะฮะ นะหลายคนทราบอยู่แล้วนะนะว่ายายสมร
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นะฮะมาเป็นยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะนอนอยู่ในรถ
ไม่เคยได้
สองปีเต็มนะฮะ นี่คือคืนแรกที่ยายสมรไม่ต้องนอนรถแล้วนะฮะ อ่ะนะครับหลายคนอาจจะอยากทราบว่าเอ้า นะแล้วยายสมรมานอนไหนถึงวันนี้ถึงไม่ได้อยู่ในบ้านหรือว่าร้านขายของอะไรของใครยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยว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 อ่ะเชิญนะฮะเชิญสวอีกท่านหนึ่งเข้าไปในเฟรมนะฮะมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะจะได้รับทราบว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะฮะยายสมรถึงได้มานอนอยู่ที่นี่ได้เนาะนะฮะ อ่าก็ นะตอนนี้แม่หวังสิริหวังนะฮะช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะช่องน้องใหม่ช่องใหญ่มาแรงนะครับ
<laughs>
นะอ่ะ ให้แม่หวังเล่าให้ฟังก็ได้นะฮะที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมถึงยายสมรถึงได้มานอนอยู่ที่นี่แล้วทำไมมีเสื้อผ้าของแม่หวังด้วยล่ะงงเลยทีนี้เอางงงงงงง
สวัสดีค่ะ เออ เรื่องของเรื่องเนาะ หลังนี้ใช้ช็อปมาดิพีทใช่ไหมมาดิพีท
อืม
ที่เช่ากับลุงจิม ทีนี้มาดิพีทออกไป
อืม อืม
ลุงจิมก็บอกว่า เออ มัน ปิดไว้เฉยๆ มันไม่ได้ทำอะไร มัน อาจจะสกปรก อาจจะมีฝุ่น ยายหวังถ้าเจ้าอยากไป
อืม
เอาของไปวางก็เอาไปเลยนะ ค่อยให้อนุญาตให้เจ้าเอาของมาวางมาทำความสะอาด
อืม
แม่หวังก็เออเนาะ น่าจะ โอเคอยู่นะ
อืม
โอเค <laughs> โอเคเงียบๆใช่ไหมล่ะ คนไปหมดแล้วถึงโอเค ลุงจิมก็ ไปเลยไปอยู่ที่นั่นเลยก็ให้เจ้าอยู่
อืม
ก็ขนของมาทีนี้เออยายสมรอยากนอนที่นี่ไหม
อืม
เพราะว่าเจ้านอนในรถมาตั้งเป็นปีแล้ว
อืม
ยายสมรก็เออนอน นอนก็ได้
อืม
แล้วก็เออตกลงกันเผื่อบางทีเนาะเราอยากจะไลฟ์ขายของก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
ก็เลยตกลงกันก็เลยวันนี้ได้โอกาสดี ยายสมรมานอนที่นี่วันแรกเด้อ
อืม
ครั้งแรกด้วย ตั้งแต่มาอยู่กกอกเพิ่งได้นอนบ้านครั้งแรก
<laughs>
ไม่เคยได้นอนเลยนอนในรถ
ยายสมรจะนอนหลับหรือเปล่ารอดูเด้อ
<laughs> ไม่ใช่ยายสมรจะตื่นเต้นนอนไม่หลับ
เออนั่นแหละคิดว่าอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเดินมาอยู่ในรถ
ไลฟ์ทั้งคืน
นั่นแหละ
ไลฟ์ฉลองได้นอนบ้านครั้ง่แรก
ใช ใช่
ไม่แน่นะตีห้าอาจจะตื่นไลฟ์แล้วก็ได้
อาจ
เออ
ไลฟ์ไลฟ์ทั้งชุดนอน
อาจจะเออ อาจจะอาจจะรอดูยายสมรคืนนี้เด้อ
ตีสี่ก็ได้นะ
อืม
ไม่แน่นะ อาจจะตื่นไลฟ์ตั้งแต่ตีสี่ก็ได้นะคะ
แล้วก็มีที่นอนเด้อยายสมรก็มีที่นอนมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
มีมีมีพัดลมมีที่นอน
มี
เออ
นะคะมุ้ง
พัดลม มีเสื่อปู
นี่นะคะ มีมุ้งด้วยนะคะ
เสื่อคือจริงๆไม่ได้นอนบนเสื่อนะ เอามาปูเฉยๆรองที่นอนนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ไม่ให้ที่ที่นอนเปื้อนนะคะ
ไม่ให้ที่นอนเปื้อนเฉยๆนะฮะ
นี่นะคะ ที่นอนก็อยู่นี่นะคะ
แล้วก็จะมีที่นอนหนึ่งชุดนะฮะ
นี่นะคะ ที่นอนอยู่นี่นะคะ
อ่ะจัดการช่วยกันปูเลยสองยาย
ไม่เป็นไรกูเองก็ได้ที่นอนเล็กๆโอ้ยมันไม่ใช่งาน
ไม่ได้ต้องช่วยกันเขาถือโบราณเขาถือ
เออไม่ใช่งานแต่งงานเนาะ
มันไม่ใช่งานแต่งงานนะ
อ้าวเหรอไม่ใช่งานแต่งงานเหรอ
เออเออ
โอ้ ยเจ้าก็ได้
โอ้ยายอันเอาเอาหมอนมาค่อยดูซิแสดงมาเข้าหมอนขีดธรรมดาแล้วใส่ปลอกเนาะอันนี้เนาะมาดูซิ
ใช่
เออเออแต่เออ
อ๋อ มันเป็นไซส์ของมันไงเขาก็เลยใช้หมอนขีด
อืมใช่ของมัน หมอนขีด
อืมนี่ไงหมอนขีดธรรมดาแล้วก็แค่ปอก
อ๋อ
อืมใช่
เนาะ
อ๋อครับผม
อันนั้นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โอ้อันที่
ต้องทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ด้วยไหมเนี่ย
<laughs> ให้ยายสมรทำคนเดียวเถอะเราก็
ต้องแห่ไหมยายสมรต้องแห่ด้วยไหม
ช่วยช่วย
ต้องแห่ค่ะ
เออ
โอ้หมอนขีดแล้วก็เอาอันนี้ใส่ยายก็ยังไม่เคยเห็นเพราะยาย
แห่ตั้งแต่นู่นน่ะแหละ แห่ตั้งแต่ปลายบ้านกกอก
นี่นะคะ
<laughs>
แห่มาเลย
นี่นะคะ
ก็
โอ้
ก็เป็นลายดาวนะคะ
เลย
โหที่นอนหลังใหญ่เลยนะ
มีผ้าห่มนะคะ
ก็เลยบอกว่ายายสมรเอ้ยมานอนเลย ก็โอเคกัน
นี่ก็มีผ้าห่ม
มันหลังใหญ่เลยนั่นน่ะคิดว่าที่นอนเล็กๆไม่ใช่นะที่นอนอ่ะใหญ่เลยนั่นน่ะ
นี่แหละ โอ้ห้าฟุตจ้ะห้าฟุต
ก็วันวันนั้นก็ไปนอนอาศัยนอนกับแม่ดา แต่อันนี้มันเล็กกว่าที่นอนนะ เราต้องซื้อใหม่แล้วต้องกางดูนะคะ ต่อไปนี้นะคะ แต่
อืม
เขาก็หกร้อยยี่สิบบาทยังแพงอยู่นะ
หลังใหญ่อยู่นะที่นอนอ่ะมันหนาด้วยนะ
เพราะว่ามันเล็กเห็นไหม
เอฟ ซีนอนได้สบาย
มันสั้น
มันไม่ได้ใหญ่หรอกมัน
เลยนะฮะ
ไม่ไม่มันมันมีใหญ่กว่านี้
ประมาณนี้เออหมายถึงความยาวรู้
มันความยาวมีกว่านี้ อันนี้มันเล็กไป
ใหญ่นะประมาณนี้แต่มันยาวรุ่นรุ่นทุกวันนี้เขาเอาเขาเอาสี่เหลี่ยม
อืม
รุ่นเก่าๆนะมันยาวเหมือนเสือรุ่น
มันเล็กมันสั้นไป เนี่ยเห็นไหมมันไม่ มันไม่พ้น มันไม่พ้นที่นอน
เอาเอาไปเอาไปให้มันสุดหัวหน่อยมันก็พอดีกับพี่นอนนั่นแหละเขาก็ประมาณ
ไอไอ ลายมันเหมือนกันไหมสองด้านอะลายมันเหมือนกันไหม
อ่าเสือเหรอ
ลายเดียวกันใช่ไหม
ไม่ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน แต่ว่ามัน
อ๋อมันคนละลาย
ทำไมถึงเอาสีแบบแบบมันเปื้อนเร็วค่อยว่าจะจะเอาพวกสี
ไม่เป็นไรมัน
เออ
ฟ้า
สว่าง
ทำไมไปเอาสีส้มลงน่ะ
สีน้ำเงิน
ไม่เอา
โอ้
จะเอาสว่างไม่ให้มันนั่นน่ะ
อ๋อไม่ให้ยุงมันมาใกล้
ไม่ให้ยุงมันมาใกล้
อ๋อเลยเอาสว่างขึ้นบน
จะเอาสว่าง จะเอาสว่าง
เสื่อเขาเรียกเสื่อยางพาราบ่
ใช่
อ๋อ
โฟมไม่ใช่ยางพาราโฟม
โฟมบ่
เป็นโฟม
เออ
ที่เขา
โอ้ย
บางคนก็
นอน
ยางพารานั่นแหละยาย
บางคนก็เรียกเสื่อน้ำมันจีนบางคนก็เรียกเสื่อยางพาราบางคนก็เรียกเสื่อ
เออเขา
อ่าพอ
โฟม
เรียก
นานๆไปมันจะลอกคราบมันจะหัวมันจะเป็นเป็นสะเก็ด
แมนค่อยซื้อมาตั้งแต่ปีกาย
เออมันไม่ใช่ยางพาราหรอก
ที่บ้านที่บ้านยายทิ้งไปแล้วอันหนึ่งมันจะขุยๆมันจะตกสีร่วงออกมาเต็มบ้านเลย
ถ้ายางพารามันต้องแพงกว่านี้
เอาทิ้งไปแล้วผืนหนึ่ง
แล้วที่นอนน่ะ
ฮะ
ที่นอนอ่ะ
ที่นอนก็น่าจะเป็นอ่ายายสงเคราะห์
ยายสังเคราะห์ไม่ใช่สงเคราะห์
ไม่ฟูกจ้ะฟูกฟูกไม่ใช่ยายสังเคราะห์จ้ะถ้า
เออ เออ
เป็นฟูกเหรอฟูกอะไรไม่หวัง
ยายสังเคราะห์อืม
ไม่เป็นยายสง
ฟูกเล็กจ้ะ
เป็นยายสงเคราะห์มากกว่า
มันมีที่เปิดไหมมีที่เปิดซักล้างได้ไหมอ่ะเปิดดูซิเปิดดูซิ
มีสิใช่ค่ะ เป็นยายสงเคราะห์
เปิดให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะฮะ
เป็นฟองน้ำนะ
ที่นอนยายสมรอ๋อเขาเรียกฟองน้ำ
เป็นฟองน้ำ
ฟองน้ำนั่นแหละฟูกเขาเรียกนะยายสังเคราะห์มันไม่ใช่แบบนี้
เขาเรียกฟองน้ำ
เป็น
เออฟองน้ำ
อ่า
ฟองน้ำ
นั่นแหละยายสังเคราะห์มัน
นะฮะเขาเรียกฟองน้ำ
แต่ว่านอนนานๆไป
จะเป็น มันทำผ้าห่ม
ไม่รู้มันจะเป็นแบบไหนนะ
มันก็ยุบแหละ
ไอไอไอ ไอผ้าห่มแล้วผ้าห่มเป็นยังไงผ้าห่มเป็นยังไง
เพราะเพราะ เพราะว่ายายเคยเคยเคยเอาทิ้งแล้วครั้งหนึ่งพอเรานอนนานๆมันจะร่วงขาวตรงนี้ยายทิ้งเลย
ผ้าห่มเป็นยังไงผ้าห่มผ้าห่มนวมใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นใยสังเคราะห์ใช่ไหมข้างในอ่ะ
ไม่รู้ เออใช่อันนี้แหละยายสังเคราะห์
ไหนใหญ่ดูใหญ่ไหมกลางดูหน่อยกลางดูหน่อย
ห้าห้าฟุต
กี่ฟุตนะ
ห้าฟุต ซักซักง่ายแห้งเร็วนะซักง่ายแห้งเร็วนะ
เอาลงเครื่องได้เลยอันนี้นะ
เอาลงเครื่องได้เลยนะคะ
ลงเครื่องได้เลยเหรอ
แต่เขาไม่ได้เย็บ แต่เขาไม่ได้เย็บเนี่ยเหมือนกับว่าจะถอดออกเหรอ มีซิปเหรอ
โอ้ยมันไม่ได้ถอดยายเอาลงเครื่องหมดยาย
อ๋อไม่ได้ถอด
แล้วหมอนอ่ะทีนี้ดูหมอน
นี่แหละ นี่ไงหมอนก็มี
หมอนข้างในรู้สึกจะเป็นหมอนขิด
<laughs> หมอนขีดหมอนขีด
อ่านะฮะแล้วเขาก็มีปลอกหมอนสองอัน
ใช่เขาเอาทำจากหมอนขีดแล้วเอามา
เอามาสวม
เขาเอา
ใส่
คือเอาหมอนขิดมาสวมนั่นแหละ
มาสวมเอา
ใช่เอาหมอน
เอา
อืม
ขีดมาสวม
หมอนขิดมาสวมเอา
อืม
ก็สวยงามอยู่
มันก็
ก็โอเคนั่นแหละเพราะว่าเอาตรงๆน่ะคนสมัยก่อน
เออ
<laughs> ก็นอนหมอนแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่หมอนโบราณ
แต่ไม่เป็นไรเรามีหมอนนั่นอยู่แล้วอยู่ที่นู่นนะ
แล้วก็มีมุ้งด้วยใช่ไหม
มีมีมุ้งด้วย
โอ้โหสีเนี่ย
มุ้งมุ้งแบบว่า
สีแสบมากเลยสีแสบตามากนะสีส้มยายสมรชูมุ้งหน่อยเอา
เรื่องเรื่องของเรื่องมันจะกลางยังไงมันมีที่เกาะอยู่ยาย
คงไม่กลางหรอกยุงไม่ยุงค่อยค่อยไม่กลาง
เนาะคิดว่าค่อยก็ว่าอยู่
ชูให้ให้ให้ เอฟ ซี เห็นเฉยๆแต่ไม่ต้อง
นี่นะคะมุ้ง
ยายสมยายสมร อีกคนที่ยุงชอบยายสมรก็เราสีสด
ยายชอบ ชอบยุงกัดเขาเอามาให้เองค่ะ
<laughs> บ่
มุ้งน่ะไม่ได้เลือกเขายกเขายกผืนมาเลย
เออเออเออ
สีสีส้มนะฮะมุ้งยายส
ไม่ได้เลือก
ถ้าถ้า
มรสี
ไม่ได้อะไร
ถ้ายุง
ส้มนะฮะ
เขาถือมาให้
เกาะมันจะมองเห็น
แล้วมีอะไรอีกทีนี้มีพัดลม
นี่แหละ หมดมีพัดลมด้วยเครื่องหนึ่ง
<laughs>
มีพัดลมด้วย
อืม
อันนี้ ส่งเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีนะ
อืมครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ยายไม่ได้ซื้อเองนะยายไม่มีปัญญาซื้อนะคะ
นะฮะ ครับ อืม รู้สึกยังไงบ้างที่
อันนี้มาจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดเลยนะคะนี่
วันนี้ อ๋อมาจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดเลยนะฮะ
ทั้งหมดเลยแหละยายไม่ได้ซื้อเองนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ไม่ต้องนอนรถแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าดีใจค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยในวันนี้นะคะก็ผู้ใหญ่ใจดี ให้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ยกเว้นอันนี้
อืม ครับ
ยกเว้นอันนี้ค่ะ
วันนี้เห็นรถมาขายก็เลยซื้อ
ก็เลยเห็นรถมาขายก็เลยมาลอง
เป็นไปได้สองอย่างนะยายสมรคือปกติแล้วคือนอนรถใช่ไหมแล้วยายสมรก็จะตื่นตื่นสายกว่าพี่เสือเอาง่ายๆเนาะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
พอมาได้นอนที่นอนดีๆมาได้นอนในบ้านห้องดีๆสงสัยจะไม่ตื่นเลยนะฮะเป็นไปได้นะฮะ
ซื้อลำไยให้ด้วยสิ
นะฮะเป็นไปได้เนาะนะครับ น่าจะนอนสักตื่นสักประมาณแปดเก้าโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รอดูรอดู
ไม่แน่เหมือนกันค่ะ
นะฮะ <laughs> มาลุ้นกันต่อไปนะว่ายายสมร
อันนี้ อันนี้ก็
จะนอนตื่นกี่โมงในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีพัดลมที่นอนมุ้ง
ครับ ครับผม
ทั้งหมดเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้ยายมีวันนี้เนาะก็ได้นอนจะได้เหยียดแข้งเหยียดขาเต็มที่หน่อย
อืม ครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่านอนในรถก่อนเอ๊ะคนไม่เคยรู้นะฮะหลายคนอาจจะไม่
เออ
นอนในรถนอนอย่างนี้ค่ะ
เคยรู้ว่า เวลายายสมรในนอนในรถนอนยังไงอ้าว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 
นอนอย่างนี้ค่ะนอน แล้วก็ยกขา
อันนี้คือเบาะหลังถูกไหม
ใช่เบาะหลังค่ะ
เบาะหลังอ่ะนอนยังไงเอาใหม่เอาใหม่ช้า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 ๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้า
ก็นอนอย่างนี้นั่ง
เอาไม่ได้นอนนอนตะแคงเหรอเวลานอน
จอก่อน
ไม่ไม่นอนนี้นอนตะแคงไม่ได้ยายปวดหลัง
ตะแคง
นี่นะฮะเวลายายสมรในรถคือจะนอนท่านี้อยู่ตรงเบาะหลังนะครับ
เป็นคนนอนปวดหลัง จะนอน ท่านี้บางครั้งก็จะนอนแบบนี้หันหน้ามางี้ก็เอาหลังพิงเอาหลังพิงเบาะ
เอาหลังพิงเบาะ
ก็นั่นแหละค่อยก็บอกว่านอนตะแคงแหละอันนี้นั่นค่อย
ใช่ ก็หมาย
อืม
ก็บอก
ถึงว่านอนได้หลายท่า
มันดมันนอนได้พอดีเลยเหรอความกว้างของรถเนี่ย
มันมันของก็ เบาะมันเต็มยังเหลืออีกนะเวลายายนอน
หมายถึงว่าความกว้างความยาวขานะ
ใช่ใช่ใช่ ขาก็
ความยาว
ก็เท่ากับต้องยกขาขึ้นแบบนั้นอืม
ความยาวเหรอขาก็อยู่แบบนี้
ต้องยกข
ขาแบบนี้แต่
ทีนี้
า
ถ้าเมื่อย
เวลาเมื่อยขาทำยังไงเวลาเมื่อยขา
นอน
ถ้าเมื่อยก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็เหยียดขามา
ก็พาดเอียงเอียงมาอีก
ใช้เอียงแบบนี้
อืมพาดเอียงเอียงออกมาเนาะ
เอ่อถ้าเมื่อยมากก็ยกมาเลย
อืมนั่นนะฮะก็เวลาเวลายายสมรนอนรถก็จะประมาณนั้นนะฮะทุกคนเนาะอ่ะ
จะประมาณถ้ามันเมื่อยนะแต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเมื่อยเนาะ หลับแล้วก็หลับไปเลย
อ่ะมานั่งพอแล้วพอแล้วลุกขึ้นมานั่งคุย
หลับแล้วก็
นะยายสมรนึกยังไงถึงมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลอ่ะคุยสักสองนาทีให้เอฟ
อ๋อ
ซี ได้กระจ่างหน่อย เพราะว่าเอาตรงๆยายสมรอายุเยอะแล้วไม่คิดว่าจะต้องหกระเหเร่ร่อนเดินทางจากสุรินทร์มาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลเอาตรงๆเพราะส่วนใหญ่แล้วยูทูบเบอร์ที่อายุเยอะๆก็คืออยู่กกอกกกตูมไงอันนี้เรา
อืม
ใช่
พูดกันตรงๆเนาะ
ใช่เขาเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
อ่ะที่มาที่ไปเป็นยังไงอ่ะ
ที่ไปที่มาก็เห็นคลิปลุงที่ลงใน
อืม
ในในอะไรในทีวีทุกวันใช่ไหม
ดูข่าวทีวี
ดูข่าวทีวีทุกวันมันอ้าวมันไม่ใช่แล้วนี่
อืม
โอ้มันไม่ใช่เลยก็เลยอยากมาเห็นคุณลุงอยากมาเจอคุณลุงก็เลยอยากมาที่นี่
อืม
ดูเพื่อนๆมาเยอะเลยแล้วก็มาเห็นลุงคุณลุงตั้งแต่ออกทีวีครั้งแรกเลยตอนนั้น
อืม
YouTube ยังไม่มาเลยก็ ก็อยากมาแล้วไม่รู้เป็นอะไรเพราะ
อืม
อ่านอนไปก็ฝันเห็นตะลุงกับป้านอนไปก็ เห็นตะลุงกับป้าอย่างนี้น่ะเกี่ยวกับลุงกับป้าตลอดก็เลยอยากมา
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเออเห็นคนอื่นแล้วมาไม่ใช่นะ
อืม
เพราะว่าจิตใจมัน มันตื่นมาอ้าวข่าวลุงกับป้านอนไม่หรอก
อืม
บางครั้งก็ ตีสี่ลุกไปก่อนไปคุยกันกับน้องสาว กับยายสอน <coughs> ก็ ไม่รู้ชาติปางก่อนเราอาจจะผูกพันกันก็ได้ ชาตินี้ก็เลยอยากมาเจอลุงกับป้าก็เลยตั้งใจมา
อืม
เพราะว่า ดูแต่ข่าวมันไม่เหมือน มาเห็นตัวจริงคุณลุงกับในข่าวมันคนละเรื่องเลย
อืม
มัน ดูแล้วมันมันไม่ใช่เหมือนในข่าว
อืม
เราก็ดูไปก็ สงสารคุณลุงสงสารคุณป้าเราร้องไห้ทุกวันเลย ร้องไห้กับคุณลุงคุณป้า ทุกวันไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันดูที่ไรก็ร้องไห้ให้แต่ว่าดูข่าวในทีวีร้องเลยทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันนะ ก็ร้องทุกวันร้องจนตาบวมหมดเลยบางครั้งอ่ะตื่นมาก็ร้องไห้แล้วโอ้ยสงสารอยากไปจัง <coughs> ตอนนั้นยังไม่มีคนมาด้วยซ้ำนะ
YouTube ยังมีไม่กี่ช่อง
คน ยังไม่มีเลยยังไม่มีใครมาเลยคนเลย
ยายสมรน่ะอยากมาตั้งแต่ตอนแรกๆ
ก็อยากมาแล้วอ่ะ
อืม
ก็อยากเจอแล้วเห็นข่าว
อืม
เห็นข่าวลงทุกวันทุกวันก็อยากมา
ทำช่องหรือยังตอนนั้นทำช่องหรือยัง
โอ้ยมีแล้ว
เออมีตั้งนานแล้ว
มมีแล้วแต่ยังไม่มีคนติดตาม มีมีแล้วมีแค่สิบคน
เปิดแล้ว
แต่ว่าตัว
อืม
โอ้แสดงว่า
อยากมา
แสดงว่า เป็นยูทูบ
มี
ตั้งนานแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่มีคนติดตามสิบคน
เปิดช่องนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีผู้ติดตามเยอะเมื่อก่อน
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
มีสิบคนเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรเปิดทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเปิดแค่เข้าไปติดตามเพื่อนๆคนอื่นอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
ดูว่าเปิดติดตามแป๊บเดียวมีคนติดตามเขาไว้เป็นหมื่นเป็นแสน
ทีนี้ ครอบครัวญาติพี่น้องเขา
อืม
เออเขาแสดงออกยังไงตอนที่เราบอกว่าฉันจะไปอยู่
เขาว่ายังไง
บ้านกกอกไปเป็นยู
โก นั่น
เขา
ทูบเบอร์กับ
นั่นแหละ
ก็ไม่ว่าอะไรนะลูกก็ไม่ห้ามก็ตามใจน้องๆก็ไม่ห้ามเขาบอกว่าถ้าเขามาได้เขาก็อยากมาเหมือนกันน้องสาว
ลุงพล อืม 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 อืม
น้องสาวก็อยากมาเหมือนกันอยากไม่เจอคุณลุงเหมือนกันแต่เขามาไม่ได้โดยแบบว่าเขาคาหลานคาอะไรเนาะ
อืม
เราตัวคนเดียวเราก็เลยไปไหนก็ได้มันอยู่ ตอนแรกๆที่ยายอยากมายายก็อยากมาตอนนั้นมันมีงวดรถอยู่เลยมาไม่ได้ช่วงแรกๆเลยมีงวดรถอยู่
อืม
พองวดรถหมดปุ๊บมาเลย
อืม
งวดรถหมดได้เดือนเดียวมาเลยค่ะ <laughs> บินเลยค่ะตอนนั้นมันยังคารายจ่ายเยอะ
อืม อืม
อยู่ก็เลยถ้าเราไปเอางวดรถเราจะทำยังไง
อืม
เราจะเอาเงินที่ไหนส่งงวดรถเราทำงานไม่ได้นี่ถ้าเรามานี่เราก็คิด
อืม อืม
เราก็เลยว่าเออให้งวดรถหมดก่อนดีไหมค่อยไปก็เลยทนเอาเกือบปีน่ะ
อืม
กว่าจะได้มากว่าจะได้ไปเจอที่วังน้ำเขียวครั้งแรกน่ะ
อืม
ทนนานไหมทนเกือบปีเหมือนกันนะหลายเดือนอยู่นะ
อืม ครับ
เพราะว่าไปครั้งแรกเลยไปเจอคุณลุงที่วังน้ำเขียว
ครับ
เพราะว่าทนทนให้งวดรถหมดก่อนก่อนจะไปให้มันหมดภาระก่อน
อืม อืม
แบบว่าเราจะได้ไม่ห่วงเพราะว่าเรามาแล้วเราจะได้ไม่ห่วง
อืม
หน้าพะวงหลังใช้จ่ายมันก็ ตอนนั้นนะ มีเงินเหลือจากทำงวดรถแล้วนะมีเงินมาสามหมื่นบาท มีแค่นั้นหมดเนื้อหมดตัวมา
จ่ายค่า งวดรถ
หมดแล้วงวดรถอะไรมีเงินมาติดตัวสามหมื่นตัดสินใจมาเลย
อืม ก็เลยตัดสินใจมาเลย อืม
ยังไงมันก็ต้องเอามาใช้จ่ายจนหมดอยู่นี่แหละคิดในใจนะเพราะว่าเราไม่มีรายได้แล้วไง
อืมอืม อืม
เพราะว่าสมสมสวยเราก็ไม่ได้แล้วอะไรเราก็ไม่ได้แล้ว
ก็คือยายสมรนั้นอยู่ที่บ้านนั้นจะมีร้านเสริมสวยนะทุกคนเผื่อใครท่านยังไม่เคยทราบนะฮะ
ก็ ใช่เพราะว่าไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ต้องหมดแน่ๆเรารู้อยู่ว่าต้องหมด
อืม
ไหนค่าน้ำมันค่ากินค่าที่อยู่เรารู้อยู่แล้วว่าค่าค่าถึงจอดรถนอนก็ค่าก็เดือนละพันห้าเนาะตอนแรกๆยายมาอยู่
อืม
เดือนละพันห้านะที่จ่ายยายจ่ายครั้งแรกๆตอนนี้แกก็คิดถูกลงแกเราเราว่าไม่มีใครละค่าค่า
ตอนมาแรกๆแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่ อืม ไม่มีรายได้
ไม่รายได้แกก็เลยคิดให้ถูกมากเลย
อืม
ขอบคุณคุณพอลลี่มากๆเลยนะคะคิดกับยายถูกมากมากเลย
อืม
<laughs> คิดถูกเหลือน้อยมากเลยแกสงสารแทบจะไม่แกคิดแค่ค่าน้ำค่าไฟ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะถูกมากๆเลยขอบคุณคุณพอลลี่มากเลยเนาะ
ครับ ครับ อ่ะฝากอะไรถึงลุงพลป้าแตนสักเล็กน้อยก่อนที่จะจบคลิป
ยายก็อยากให้ลุงกับป้าเนาะ พ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปหมดแล้วเนาะก็อยากให้ลุงพลกับป้าก็ มีแต่ความสุขความเจริญต่อไปนะคะเพราะว่ายายก็ดีใจเนาะตรงนี้ก็พ้นไปแล้ว ก็อยากให้ลุงพลป้าแตนไปอยู่ตรงนั้นมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามากับตัวเองทั้งหมดเลยให้ยูทูบเบอร์ก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขอยู่ตรงนั้นเนาะเพราะว่าคงจะไม่มีใครมาว่าให้ทุบนู่นทุบนี่อีกละมั้ง
อืม ครับ อืมครับผม
คงไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นดินของป้าแล้วเนาะ
ครับ
คงไม่มีบอกว่าทุบทุบทุบคงไม่มีคำนี้ละมั้งคงไม่ได้ยินคำนี้แล้วแหละ
ครับ
ยายก็
โอเค
ขอบคุณลุงคุณป้านะให้มียายวันนี้นะคะให้คนรู้จักยายวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่ะ สุดท้ายฝากอะไรถึง เอฟ ซี หนึ่งนาที
เอฟ ซี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามยายนะยายก็รัก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยายมีวันนี้ก็เพราะ เอฟ ซี นะกดติดตามยายให้นะคะขอบคุณ สองหมื่น กว่าท่านนะคะอยู่กับช่องยายสมรชาแนลให้ยายมีคนรู้จักยายมากขึ้นอยู่ในโลกโซเชียลกับเขาเนาะถึงจะแก่แล้วก็ยายทำได้ก็ถือว่าขอบคุณ
ทำไมปัดไม่ได้
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเค ครับผม